พาคนรักธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางบรรยากาศอันแสนสงบร่มรื่นที่สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 2 ท่าสอนจังหวัดจันทบุรีค่ะนั่งรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าสูดอากาศบริสุทธิ์ชื่นชมทัศนียภาพความงามของพันไม้สองข้างทางจากนั้นเดินเท้าบนสะพานศึกษาธรรมชาติเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนแหล่งพักพิงของสัตว์น้ำและพันไม้นานาชนิดค่ะ ถึงเวลาสนุกสนานและอิ่มเอมใจไปกับกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปลูกป่าชายเลนเพื่อลดโลกร้อนเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพลิกฟื้นพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับมาเป็นบ้านหลังใหม่ที่น่าอยู่ของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่อไปค่ะ จากนั้นผ่อนคลายสบายๆตามสไตล์คนท่าสอนด้วยการพายเรือคายักลัดเลาะไปตามลำน้ำเวลุชมผืนป่าชายเลนที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้อย่างเต็มร้อยค่ะ ปิดท้ายด้วยการล่องเรือยนต์สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเลพื้นบ้านริมฝั่งแม่น้ำเวลุและตื่นตาตื่นใจกับฝูงเหยี่ยวแดงนับพันบินถลาลมเหินเวหาร่อนโฉบลงกินเหยื่อเหนือผิวน้ำ มนต์เสน่ห์ที่จะทำให้คุณประทับใจจนต้องกลับมาเยือนจังหวัดจันทบุรีอีกครั้งค่ะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย